เจ้าวันนี้เรามาเก็บผักปังเจ้า อันนี้เป็นยอดผักปัง
ช่วงนี้ฝนมันตกเจ้า ผักปังก็เลยยอดงามงามเจ้า อ้วนๆตุๆเลย อันนี้เป็นผักปังพันธุ์ญี่ปุ่นเจ้า ยอดก็เลยใหญ่หน่อย เฮาได้แต่อี้ก็ปอละเจ้า แล้วเฮาก็มาเก็บมะนาวเจ้า วันนี้เฮาแกงผักปังที่เฮาเก็บมาตะกี้เจ้า ใหม่ๆสดๆเลย ก็จะมีใส่เจ้า ใส่ อ่า จิ้นส้ม จิ้นส้มหมูเจ้า แล้วก็ยังมีกะปิ แล้วก็มะเขือส้มเจ้า มะนาว อันนี้ก็จะเป็นพริกเจ้า หอมแดง หอมขาว แล้วก็ซุปก้อนเหียเกิ่งก้อนเจ้า ตำน้ำพริกก็ง่ายๆเจ้า ใส่เกลือ แล้วก็พริก หอมขาว หอมแดง แล้วเราก็ใส่คนอร์ลงไปเลยเจ้า แล้วก็กะปิ ใผจะใส่ฮากแหมก็ได้เจ้า แต่วันนี้เราใส่กะปิกับซุปก้อนเหียเกิ่งก้อนเจ้า ตำน้ำพริกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดังไฟเจ้า วันนี้เราก็จะดังเตาโล่นี่เจ้า ประหยัดแก๊สเจ้า ช่วงนี้แก๊สแปง พอไฟมันติดแล้วเราก็ไปเด็ดผักก่อนเจ้า ผักปังญี่ปุ่นนี่ก้านมันใหญ่เจ้า เอาแกงส้มไทยจะลำเหมือนกัน แกงส้มใส่ป๋า หรือว่าเอาผัดน้ำมันหอยก็ไทยจะเหมาะเจ้า เด็ดผักเรียบร้อยแล้วเจ้า แล้วต่อไปเราก็จะเอาหม้อแกงไปตั้งไฟเจ้า พอน้ำมันเดือดเราก็เอาจิ้นส้มลงก่อนเจ้า วันนี้เราใส่จิ้นส้มอยู่สามห่อเจ้า เป็นจิ้นส้มหมู แล้วเราก็ควดพริกลงในหม้อขางเลยเจ้า ต้มไปสักจำหล่ำ แล้วเราก็เอาบะเขือส้มลงตัวเลยเจ้า พอน้ำมันเดือดตะหลั่นตะหล่านแล้วเราก็เอาผักลงเลยเจ้า เอาผักลงแล้วเราก็เอาปากเนี่ยเต็กเต็กเต็กเจ้า คนไปคนมาให้มันหยอบเจ้า เจ้าสุกแล้วเราก็ยกลงเจ้า แล้วเราก็บีบมะนาวลงไปเหียน้อยเจ้า ไผมักส้มก็ใส่นักๆ ไผบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้ เจ้า ถ่านไฟมันก็ยังบ่มอดเตื้อเจ้า เดี๋ยวเราจะเอามันแก้วมาปิ้งเจ้า หมกละไว้ปิ้นไปปิ้นมาจนไฟมันวอดเจ้า สุกพอดีเลยเจ้า